เดี๋ยวถามให้คำถามแรกเนาะวัตถุประสงค์ของโปรแกรมฮันชิง
ได้เลยค่ะ
เส้นทางสองภาษา
They wanted to know the objective of Hanqing Bilingual Pathway.
Ah, okay. Just speak. Yeah. Um, the Hanqing Bilingual Pathway uh, wanted to, um, you know, try to help the children uh, to achieve the uh, language acquisition. Just start over. Okay, so start over again. Okay. Hanqing Bilingual Pathway wanted to help the children and support the children to actually achieve uh, mastery in Mandarin and English and unlocking a lot of opportunities for children. And also, most importantly, we hope the children can be really confident to standing on the stage of the world and speak in different languages and talk to many, many different people.
จุดประสงค์ของ Hanqing Bilingual Pathway นะคะ ก็คือการที่จะให้เด็กๆเนี่ยสามารถพูดได้ทั้งภาษาจีนกลางและภาษาอังกฤษ มันเหมือนกับการเป็นเปิดประตูสู่โอกาสให้เด็กๆเนี่ยมีโอกาสมากมายบนโลกเลยนะคะ ในโลกที่มันเต็มไปด้วยความท้าทายแบบนี้ นอกจากนั้นเนี่ยเด็กๆเขาก็จะมีความมั่นใจในการสื่อสารทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีนกลางซึ่งเป็นภาษาที่จำเป็นในโลกปัจจุบันนี้ค่ะ
ค่ะก็คือ Shrewsbury โรงเรียน Shrewsbury ค่ะคือเขามีสอง campus เนาะจะมีตรง Riverside แล้วก็จะมี City Campus แต่ว่าที่ campus นี้ค่ะจะมีสองโปรแกรมวันนี้ก็จะเป็นการ launch คือโปรแกรมอังกฤษเขามีอยู่แล้วหลักสูตรอังกฤษ อันนี้จะเป็นโปรแกรม bilingual ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษกับ Mandarin ก็คือจีนกลางควบคู่กัน คือไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ หรือว่าวัฒนธรรมต่างๆค่ะเขาจะสอนไปด้วยกันเลย แล้วภาษาไทยด้วยนะ ไม่ได้ลืมภาษาไทยนะ คือสอนหมดเลย เพราะฉะนั้นเด็กเล็กที่เนี่ยค่ะเขาจะมี skill ตั้งแต่ตัวน้อยๆเลยอะโตมาเขาก็จะได้เปรียบกว่าคนอื่น
เออ
ใช่
ภาษาก็ได้ความหลากหลายมากกว่า
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องของภาษาแต่มันเหมือนแนวแนวคิดต่างๆ หรือการแก้ปัญหาคือคุณครูที่นี่ก็บอกว่า แค่ภาษาแค่ you มีความคิดแบบเหมือนคนจีนมันก็จะไม่เหมือนทาง Western หรือทางฝรั่งเขาก็เลยอยากให้เด็กได้มี skill แล้วก็ปลูกฝังตั้งแต่เนิ่นๆ
แบบนี้เราแบบให้ลูกแบบมาเรียนที่นี่เลยไหมคะ
คือเราก็เป็นศิษย์เก่าเนอะ
อ่า
เราก็เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยโรงเรียนนี้มันเลิศอยู่แล้ว
อ่า
เออ
เราก็คิดมากคือเรื่องโรงเรียนเป็นเป็นสิ่งที่ มันมันเป็นไม่ใช่แค่เรื่องของ academic อะมันเป็นสังคม มันเป็นทุกอย่างที่ลูกเขาจะต้องถูก มันจะหล่อหลอมให้เขาโตมาเป็นยังไง เพราะฉะนั้นก็ก็คิดหนักแล้วก็มันมีหลายปัจจัยเนาะมันไม่ใช่แค่แบบการเดินทางความเหมาะสมค่าใช้จ่ายเราก็ต้องไปประเมินก่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าเรียนที่ไหนสะดวกแต่ที่นี่ก็เป็นที่ที่เราเติบโตมา
อ่า อ่าอ่า
ค่ะก็ขอฝาก campus ทั้งสอง campus เลยละกันค่ะ Shrewsbury International School นะคะ แล้วก็เป็น bilingual เรียกว่า Hanqing Bilingual Pathway นะคะ มีที่นี่ที่เดียว แล้วก็เชื่อว่าเด็กๆทุกคนที่ได้มีโอกาสจะเป็น leaders ทางด้านภาษาอังกฤษแล้วก็ Mandarin อย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ
Okay.
Last word, any last word?
Oh, any last word? Oh, okay. So I believe the Hanqing Bilingual Pathway will be a huge success, and we're very happy to uh, welcome you to our campus anytime. Our door is always open for you, and we're here to help you. Thank you very much.
Thank you.
Yeah, thank you.
Thank you.
Insert insert ก่อนค่ะ
Oh,
Just recording ก่อน
some some photos together.